ลองชมลาเจียนบัก
นี่นะครับพ่อศักดิ์กำลังทำโป๊ะนะครับ
หรือเธอโป๊
โป๊ะลอยกระทงเนื้อแมวบางปูน ครับกำลังทำอะไรครับ
มาทำโป๊ะลอยกระทงครับผม
ครับผมนะครับลง YouTube ครับ
ครับวันนี้ก็มาช่วยกันนะ
ครับ วันนี้ช่วยกันนะครับ ความร่วมแรงร่วมใจของหมู่สามนะครับพงครับ ครับผม จอ YouTube สวัสดีครับ สวัสดี แมวบางปูนกรุบกรุบเคนียเนื้อบัตร วันนี้นะครับมาชมผลงานของ การลงสระ ของเยาวชนบ้านสนวนในนะครับ วันนี้ช่องเราก็มานำเสนอ ในการความสามัคคีของวัยรุ่นนะฮะ มีคนต่างแดนมาด้วยครับ <laughs> รอเล่น ครับกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับปิกมันด้า นี่นะครับ คุณติ๊กนะครับ กำลังตัดนะครับ เขาอายครับเขาไม่กล้าออก YouTube นะครับ <laughs> ขอบคุณครับที่มาช่วยเรานะครับ นี่นะครับนี่นะครับ โอ้เขาเขาแข็งแรงมากครับเขาแข็งเขาแข็ง เรามาชมนะครับ พี่น้อง ชาวบ้านสนวนนะครับ พัฒนาสระน้ำนะครับ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทางนี้ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่สะอาด สังเกตได้ว่าพี่น้องหมู่สามนะครับ ช่วยกันดีเหลือเกิน อ้าวหายไปไหนหมดแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่นะครับรอบๆบรรยากาศรอบๆนะครับ
ลองได้ลื่นหน่อยเยี่ยนเลย ลองชมลาเจียนบัก
นี่นะครับพ่อศักดิ์กำลังทำโป๊ะนะครับ
หรือเธอโป๊ะ
โป๊ะลอยกระทงเนื้อแมวบางปูน นี่ก็หลวงตะเมาะนะครับ ท่านสอบตวิมลนะครับกำลังทำอะไรครับ
มาทำโป๊ะลอยกระทงครับผม
ครับผมนะครับลง YouTube ครับ
ครับวันนี้ก็มาช่วยกันนะ
ครับ วันนี้ช่วยกันนะครับความร่วมแรงร่วมใจของหมู่สามนะครับ ช่องของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอนะครับ เราไปชมรอบๆสระก่อนครับ <laughs> ครับนี่เป็นการร่วมมือร่วมใจกันนะครับของชาวหมู่สามนะครับ สระของเราสะอาดนะครับ ขอบคุณพี่พ่อพงษ์ครับ ครับผม จอ YouTube จอ YouTube อาด ครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ สวยงามดีนะครับ พี่น้องร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลยครับ นี่นะครับความสะอาดของสระเรานะครับ ทางนู้นก็ไม่ก่อนนะครับ ฝีมือของชาวบ้านเรา
ไลฟ์สดอ่ะ ก็เริ่มมา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์ช่องช่องของผมด้วยนะครับ วู วูเสบียงเพียบเลยครับ <laughs> เครื่องดื่มเพียบเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่มาช่วยกันในวันนี้เยอะ <laughs> แล้วก็วนมาที่ส้มตำอีกครับ เดินหนึ่งรอบแล้วนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องของเราด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ และผัดเผ็ดงูเห่า <laughs> สนามหวัง ทางนู้นก็ไม่ก่อนนะครับเขากำลังลงคนเดียวนะครับ เขากำลังได้ ลงน้ำแช่แช่ไข่นะครับ ขอบคุณขอบคุณครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเร็ว
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
นี่ต้องคำจะกี่อันเลย นี่แหละ